สวัสดีครับ
วันนี้จะเอารถมาล้างห้องเครื่องคอยล์ร้อนแอร์และส่วนต่างๆกันครับขอบอกเลยว่าคนรักรถไม่ควรพลาดครับ
ของแสดงว่า ที่
เปิดฝากระโปรงมาก็แกะแผงข้างหน้าเลยครับผม
แกะครับแกะ
โอ้โห มีแต่ฝุ่นเลยครับ สกปรกมากๆ
ชุดแต่งโบซิ่งจาก AZC Original ครับผมถุงมาทำอะไรครับโอเค
บริเวณนี้ต้องใช้ถุงกันน้ำไม่ให้น้ำเข้าปรับระดับแรงดันน้ำให้พอดีไปที่ประมาณ
ดีเลย
100 ปอนด์ครับแล้วก็มาฉีดห้องเครื่องกันเลยครับ
นี่ครับ ใหม่แล้ววันนี้
จัดไปทุกซอกทุกมุม
เยี่ยม
ผลิตภัณฑ์ล้างแอร์ล้างพวกฟิลเตอร์แอร์
เรามีน้ำยาล้างแอร์โดยเฉพาะครับผมแล้วเราก็ฉีดลงไปเลยครับแล้วต่อจากนั้น
ครับ ยาล้างเครื่องยนต์
เราก็มีน้ำยาล้างห้องเครื่องโดยเฉพาะครับผมซึ่งแยกกันระหว่างน้ำยาล้างแอร์กับน้ำยาล้างเครื่องยนต์ครับขัดๆถูๆไปเลยพี่เอาให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะครับโอ้น้ำยาสีหวานเหมือนรถเลยนะสีชมพูเหมือนกันเลย
ใครอยากได้ห้องเครื่องใหม่ครับมาที่ต่อโต้งคัสตอม จัดไป นี่ลงน้ำยาเป็นที่เรียบร้อยครับ
ต่อจากนั้นเราก็มาล้างน้ำเปล่าเลยครับแล้วก็ฉีดไปเลยครับขอบอกเลยครับว่าแรงดันแรงๆมากก็ไม่ดีนะครับต้องมีแรงดันที่เหมาะสมเท่านั้น
โอ้ครับ นี่เสร็จที่เรียบร้อยครับ
โหสะอาดมากไม่เคยสะอาดเอี่ยมอ่องขนาดนี้มาก่อนเลยครับดูฟิลเตอร์แอร์สิยังไม่เสร็จมีบริการเป่าต่อจากนี้ครับเป่าไล่ความชื้นไล่น้ำออกให้สะอาดให้แห้งที่สุดในที่สุดก็เสร็จครับเป็นยังไงบ้างครับสะอาดมากมุมนี้ก็สะอาดซอกนี้ก็สะอาดแผงรังผึ้งไม่เคยสะอาดขนาดนี้มาก่อนทุกซอกทุกมุมในห้องเครื่องคือสะอาดมากๆครับผมเสร็จแล้วก็ใส่ครับผมใส่อุปกรณ์เหมือนเดิมยังครับยังไม่จบเพียงเท่านี้
แอร์โฟครับเอามาล้างครับเช็คทำความสะอาดฝุ่นเยอะมากครับ
ล้างเสร็จแล้วก็ใส่ที่เดิมหมุนน็อตเข้าไปในที่สุดก็เรียบร้อย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับจานมากเลยครับพี่
ใครอยากใช้บริการยินดีครับมาเลย
ต่อโต้งคัสตอมครับผม
ใช่ล้างหน้าเครื่องล้างฟิวแอร์ล้างคอยล์ร้อนข้างนอกล้างหม้อน้ำผมเชื่อว่าหลายคนนะไม่เคยล้างรถไม่เคยล้างตรงนี้มัน
ผมไม่เคยล้างเลยไม่เคยถอดตรงนี้เลยล้างแต่ข้างนอก
โอเค ฝุ่นเยอะนะเดี๋ยวทำ before after ให้ดูค่อยไปดู
ฝุ่นเยอะมาก ได้เลยครับ ดีมากเลยโอเคครับขอบคุณต่อโต้งคัสตอมเป็นอย่างมากครับผม
แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ